ใส่แว่นมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ได้ค่ะ เปลี่ยนแว่นมาแล้วน่าจะประมาณถึง สิบ นะคะ แพงสุดก็คือ ห้าพันห้าร้อย เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่รู้สึกแบบเป็นปัญหาในเรื่องของการที่เราเนี่ยสายตาสั้นก็คือ ขึ้นรถเมล์ผิดสาย รู้ตัวอีกทีนึงก็ไปออกแถวนนทบุรีแล้ว ซึ่งการใส่แว่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรามองชัดขนาดนั้นเลยตัดสินใจที่ทำเลสิกก็ไปเจอเพจของ HDcare เอ่อ แอดมินของ HDcare เนี่ยตอบค่อนข้างเร็ว ส่วนใหญ่เนี่ยแอดมินจะเป็นการแนะนำมากกว่า แล้วก็ให้เราเนี่ยลองตัดสินใจเองนะคะ ก็เลยลองเข้ามาพบคุณหมอดูค่ะ ความรู้สึกตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมองเห็นตัวหนังสือชัดกว่าเดิม แต่ว่าอย่างเงี้ยเห็นป้าย ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าตอนที่เราถอดแว่น คิดว่าสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ประทับใจค่ะ คุณหมอก็คุยตลอดว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด